สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่ในเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงนะคะมาอยู่ในช่วงของการเรียนหลักภาษาแล้วนะคะวันนี้นะคะเออครูพูดผิดจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ค่ะการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่อย่างที่บอกนะคะว่าโลกทุกวันนี้เราไม่ต้องเราแทบจะไม่ต้องเขียนจดหมายเลยด้วยซ้ำนะคะแต่เราจะใช้สื่อเทคโนโลยีในการสื่อสารกันแทนนะคะคิดถึงก็โทรศัพท์หานะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยเขามีโทรศัพท์ทุกคนแม้แต่หนูเองก็ยังมีโทรศัพท์นะคะแต่ทุกครั้งที่ เราจะแชทหากันหรือว่าใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook อย่างเงี้ยเราก็ยังต้องใช้คำพูดถ้อยคำที่มันสุภาพอยู่นะคะต้องเขียนให้มันถูกแล้วก็ใช้คำให้เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะคะวันนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเราจะเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่หรือว่าส่งข้อความถึงผู้ใหญ่หรือว่าเขียนอีเมลให้คุณครูนะคะที่ป .ห้า ป .หก ได้เรียนแล้วการเขียนอีเมลนะคะเรียนคอมพิวเตอร์กับครูเป้านะคะเราจะใช้คำขึ้นต้นคำลงท้ายว่าไงดีให้มันแสดงถึงว่าเรา เคารพนอบน้อมอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่นะคะ การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองนะคะควรใช้ถ้อยคำที่แสดงความเคารพและสุภาพเขียนถูกต้องเขียนถูกต้องคือลายสะกดถูกต้องใช้ภาษาถูกต้องนะคะของจดหมายตามรูปแบบของจดหมายเลยด้วยลายมือที่สวยงามอ่านง่ายไม่มีรอยลบขูดขีดค่าหมายถึงถ้าเขียนกระดาษนะลูกก็คือต้องให้มันสะอาดน่าอ่านนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนผ่านคอมพิวเตอร์นะคะเขียนผ่านโปรแกรม Microsoft Word เนี้ยนะคะ เราก็พิมพ์ให้มันถูกแค่นั้นนะคะข้อความที่ใช้อ่ะกระดาษและซองจดหมายก็ต้องเรียบร้อยสะอาดสีสุภาพนะคะแสดงถึงการมีมารยาทในการเขียนและการใช้จดหมายค่ะก็มันก็บ่งบอกถึงตัวผู้เขียนเองว่าว่าเป็นคนมีความรู้นั่นเนี่ยเห็นไหมพื้นหลังสีพื้นหลังใส่ข้อความอะไรอย่างนี้ควรจะเป็นสีที่มันสุภาพไม่ฉูดฉาดวิ่งร่างอะไรมากมายนะคะอันนี้คือพื้นฐานสำหรับการเขียนกระดาษนะลูกเราสามารถเอาไป ปรับใช้กับการเขียนลงอีเมลก็ได้นะคะคุณค่าของการเขียนจดหมายการสื่อสารนะคะด้วยการมีหลายประการนะคะสมัยก่อนมันยังไม่มีโทรศัพท์ไงมันยังไม่แพร่หลายในทุกวันนี้นะคะมันก็มีบางคนที่มีโทรศัพท์แล้วเขาก็ยังใช้จดหมายในการสื่อสารกันอยู่นะคะ ข้อที่หนึ่งประโยชน์ของมันก็คือได้เขียนเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้อะเราไม่สามารถพูดต่อหน้าเขาได้แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้คือเขียนให้เขาอ่านว่าเราไปเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างอย่างนี้นะคะข้อที่สองเลยก็คือได้ฝึกภาษาที่เหมาะสมกับบุคคลและเขียนถูกต้องตามรูปแบบอย่างว่าลูกถ้าพูดก็คือพูดออกไปไม่ได้มันไม่ได้ทำอะไรยากเลยแค่เปล่งคำพูดออกไปนะคะให้เหมาะสมกับบุคคลแต่เวลาเขียนมันต้องเลือกคำให้มันเหมาะสมแล้วก็ต้องเขียนสะกดให้มันถูกต้องด้วยมันจะได้สื่อสารเข้าใจว่าเออเราต้องการสื่ออะไรให้กับผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเรานะคะ ข้อที่สามได้ฝึกเขียนเรียบเรียงลำดับเรื่องและเหตุการณ์ เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อความทรงจำนะคะ เราก็จะคิดแล้วล่ะเราจะเล่าเรื่องอ่าไปเที่ยวสวนสัตว์อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะคิดแล้วว่าเออเราจะเรียงลำดับเรื่องยังไงดีอ่าขึ้นรถไปร้องเพลงเต้นอย่างเงี้ยพอไปถึงได้ไปชมตรงนั้นตรงนี้ก่อนแล้วก็มากินข้าวเหมือนเป็นการฝึกเรียงลำดับข้อความในหัวของเรานะคะแล้วค่อยเขียนออกมาเป็นการบันทึกความทรงจำได้ด้วยนะคะ ข้อสี่สื่อสารได้ทุกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในประเทศคือเขียนจดหมายที่เป็นกระดาษเรานะคะ ต่างประเทศ มันค่อนข้างจะลำบากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนจดหมายและซองนะส่งไปให้ไปพี่ไปรษณีย์นะคะ พี่เคอรี่หรือว่าพี่ เจ เอ็น ที อะไรเงี้ยส่งไปให้นะคะ บริษัทขนส่งจดหมายอ่ะ เราก็เขียนอีเมลนะคะ อีเมลกับเขียนกระดาษอันเดียวกันเลย ยิ่งง่าย พิมพ์คอมพิวเตอร์ลงไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะคะ พิมพ์ให้มันถูกนะคะ ก็สามารถส่งอีเมลข้ามหากันได้ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ เราก็มาดูเลย คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมาย มาดูบุคคลก่อนค่ะ ช่องแรกปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ลุงป้าน้าอา และผู้ปกครอง คำขึ้นต้นทุกคนจะต้องใช้ว่า กราบเท้าอ่ะถ้าเป็นช่องแรกปู่ย่าตายายนะคะ กราบเท้าคุณปู่ที่เคารพ กราบเท้าคุณย่าคุณตาคุณยายที่เคารพอ่าต้องกราบเท้านะคะ เพราะว่าเขาเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ย คือถ้อยคำที่มันสุภาพนะคะ จะใช้คำอื่นได้ไหม ไม่ได้นะคะ พอเขียนเล่าเรื่องราวของเราจบแล้วนะคะ ก็ลงท้ายด้วยคำว่าด้วยความเคารพอย่างสูง ก็คือเรา แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนกับเขา เรารักเขานะคะ เราถึงบอกว่าด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ลงชื่อของนักเรียนเองนะคะ การใช้คำสรรพนามแทนการเขียนจดหมายให้เหมาะกับบุคคลสรรพนามคือแทนแทนตัวเรา แล้วก็แทนผู้ฟังก็คือผู้อ่านนั่นแหละนะคะ ถ้าปู่ย่าตายายจะใช้คำว่าอะไร ผมกระผมหนูหลานนะคะ พ่อแม่ก็ผมกับผมหนูลูก หรือจะใช้ชื่อเล่นตัวเองก็ได้นะลูก ผมหนูหลานกับผมดิฉันหนูใช้ชื่อตัวเองก็ได้นะคะ คำสรรพนามที่เขียนถึงก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือว่าท่าน จะใช้คำว่าท่านก็ได้นะคะ ท่านท่านปู่ท่านย่าเออมันแปลกๆนะลูก เอาคุณปู่คุณย่านั่นแหละนะ ไม่ต้องใช้คำให้มันยากมากนะคะ เอาชื่อเขาตรงๆเลย เขียนหาใครก็เอาชื่อคนนั้นเลยนะคะ สรรพนามแทนผู้ที่เขียนถึง ทีนี้มาดูรูปแบบการจ่าหน้าซองจดหมาย เขียนจดหมายแล้วก็ต้องมีซองจดหมายนะคะ ผนึกดวงตราไปรษณียากรก็คือสแตมป์นั่นเอง ใช้สแตมป์เซเว่นได้ไหม ไม่ได้นะคะ สแตมป์เทสโก้โลตัสก็ไม่ได้นะคะ สแตมป์ต้องเป็นสแตมป์ของไปรษณีย์นะคะ สามบาทห้าบาทก็แล้วแต่ขนาดของจดหมายนะคะ ไม่ใส่อะไรมากสมมติว่าก็สามบาทแล้วลูก คุณครูเคยพาปสาม ปสามที่ครูครูสอนปสามมาคุณครูพาเขาไปส่งจดหมายนะคะ เขียนจดหมายหาเพื่อนต่างโรงเรียนนะคะ น้องเขาก็ตื่นเต้นมากเลยที่ได้เขียนจดหมายว่าได้เออคุณครูเคยพาเขียนพาทำอย่างนี้จริงนะคะ มุมซ้ายบนค่ะ ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากหมายถึงชื่อคนเขียนน่ะ ในเรื่องนี้ก็คืออ่ะคุณครูยกตัวอย่างอานนท์นอบน้อมอันนี้เป็นหลานคุณครูนะคะคุณครูตั้งให้ว่าเขาเป็นหลานคุณครูเลขที่สิบเอ็ดตำบลลังบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ตรงนี้ก็คือรหัสไปรษณีย์ที่อยู่ที่อยู่ของเขา ส่วนอานนท์เขียนมาให้ใคร ชื่อและที่อยู่ผู้รับคุณย่ายุพินคุรีดีนะคะก็คือชื่อคุณครูเองนี่แหละคุณครูสมมุตินะลูกวันนี้สมมุติเป็นคนแก่นะคะโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนเขียนมาถึงคุณย่าคุณย่าที่อยู่อนุบาลหนองหานนะคะเลขที่สองศูนย์สี่ถนนเทศบาลหนึ่งตำบลหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีสี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะคะ พอเขียนจดหมายเสร็จแล้วก็เอาใส่ซองแล้วก็ไปส่งที่ไปรษณีย์เขาก็จะติดสแตมป์ให้หนูแล้วก็ส่ง ถ้าส่งธรรมดาก็สามวันสามวันห้าวันกว่าจะถึงนะคะถึงจะถึงคุณย่ายุพิน ทีนี้อ่ะจ่าหน้าซองเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูเนื้อความข้างใน ว่าอานนท์นอบน้อมเนี่ยหลานคุณครูยุพินเนี่ยเขาเขียนอะไรมาหาคุณครูนะคะ ทีนี้ตัวดูมาดูตัวอย่างจดหมายค่ะลูกอันนี้เป็นกระดาษ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะมุมขวาบนค่ะ เลขที่หนึ่งหนึ่งตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก็คือที่อยู่ของอานนท์นะคะอานนท์เขาส่งมาให้กึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะขยับลงมายี่สิบสามตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือปีนี้นะคะ คำขึ้นต้นมาดู กราบเท้าคุณย่าที่เคารพหลานชายคนโปรดส่งมาหานะคะดูซิเขาจะเล่าเรื่องอะไรให้คุณย่าเขาฟัง หลานสอบปลายภาคเสร็จแล้วโรงเรียนปิดเทอมเปิดเทอมสองเดือนพฤศจิกายนครับ คุณพ่อคุณแม่ได้พาหลานไปเที่ยวที่บึงฉวาก อำเภอเดิมบางนางบวช ระหว่างทางก่อนถึงบึงฉวากหลานได้เห็นภูเขานมนางที่คุณย่าเคยเล่าตำนานให้ฟังแล้วล่ะครับ บึงฉวากเป็นบึงน้ำที่กว้างใหญ่ต่อมาได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมีสวนผักพื้นบ้านที่น่าศึกษา มีสวนสัตว์ป่าและสวนนกมีอาคารใหญ่จะแสดงสัตว์น้ำในห้องกระจกหลานเห็นเขาแสดงการให้อาหารปลาดูแล้วตื่นเต้นมากครับนี่คือย่อหน้าแรกเห็นไหมคะเขาไม่เขียนติดนะคะบรรทัดแรกก็คือเว้นเข้ามาเจ็ดตัวอักษรคุณครูสอนแล้วนะคะในภาคเรียนที่หนึ่งบทแรกเลยที่เราเจอกันสอนมาแล้ว เว้นเข้าไปเจ็ดตัวอักษรนะคะทีนี้เขาจะขึ้นเรื่องใหม่ละพูดจบแล้วไปเที่ยวเรื่องนี้ ขึ้นเรื่องอ่าขึ้นเรื่องใหม่เขาก็เพิ่มอ่าขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็เว้นเข้ามาอีกเป็นการย่อหน้าให้รู้ว่าเออจะจะเล่าเรื่องใหม่แล้วนะนี่นะคะ ขากลับคุณพ่อได้แวะที่ตลาดสามชุกร้อยปี ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นตลาดมรดกโลกขององค์การยูเนสโกสหประชาชาติ เป็นความภูมิใจของทุกคนครับ หลานมีความเห็นว่าตลาดนี้เหมาะสมกับการเป็นมรดกโลก เพราะว่าตลาดและสิ่งแวดล้อมยังคงมีสภาพเก่าๆ เหมือนเมื่อร้อยปีก่อน หลานกับคุณพ่อคุณแม่ได้เข้าไปถ่ายภาพด้วยกล้องถ่ายภาพสมัยเก่า ซึ่งต้องใช้ผ้าดำคลุมกล้องและศีรษะผู้ถ่ายภาพด้วย ดูแปลกดีคือเอาผ้ามุดเข้าไปลูกสมัยก่อนนะคะ ย้อนย้อนยุคไง ภาพออกมาเป็นขาวดำที่ดูดีเชียวครับคุณย่า คุณแม่ซื้อของอร่อยหลายอย่าง มีทั้งขนมกง ขนมไข่กะละแม เป็ดพะโล้ น้ำพริกเผาแมงดา ปลาสลิด และผักไร้สารพิษจากสวนบึงผัก สวนผักบึงฉวากกลับบ้านด้วย โอ้โห นะคะ หลายอย่างมากเลย ทุกคนคิดถึงคุณย่ามาก รอให้คุณพ่อว่างจากงานคงได้มากราบคุณย่าพร้อมกัน และมารับคุณย่าไปเที่ยวตลาดสามชุกด้วย หลานขอบารมีหลวงพ่อโต คุ้มครองย่า คุณย่าให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คำลงท้ายมาดูลูกที่คุณบอก ด้วยความเคารพอย่างสูง อานนท์เขียนแค่ชื่อตัวเอง อ่า คุณจดหมายนี้ก็ปิดผนึกส่งไปรษณียากรมาถึงคุณย่ายุพินที่โรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนนะคะ คุณย่าก็เปิดออกมา โอ้โห มีการ เขียนที่อยู่ เขียนวันที่ คำขึ้นต้นก็สุภาพน่ารัก เขียนหนังสือก็อ่านออกนะคะ ย่อหน้าได้ถูกต้องแล้วก็ลงชื่อตัวเอง โอ้โห คุณย่าก็คงแบบจะปลื้มปริ่มหัวใจมากๆ คงจะเก็บจดหมายฉบับนี้ของหลานอานนท์ไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เออ ภูมิใจนะคะที่หลานเขียนจดหมายมาให้นะคะ นี่คือตัวอย่างของการเขียนจดหมายนะลูก ทีนี้มาดูหนูต้องเขียนเรื่องอะไร หนูก็จะได้เขียนเหมือนกันค่ะ มาดูแบบฝึกหัดของหนูเลยนะคะ แบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองของนักเรียน ใจความเล่าเรื่องการเตรียมตัวสอบของนักเรียนให้ท่านฟัง อ่า ท่านในที่นี้คือคุณครูยุพินนะคะ กำหนดเลยนะลูกว่าให้เขียนจดหมายถึงคุณครูยุพิน ถึงคุณย่ายุพินนะคะ โดยใช้ โดยใช้ที่อยู่นี้เลย ที่อยู่เหมือนที่อานนท์เขียนมาเลยนะคะ บ้านเลขที่ อ่ะ มาดู บ้านเลขที่ให้เขียนบ้านเลขที่ของตัวเองค่ะ บ้านเลขที่ของหนู หนูอยู่บ้านอะไรนะคะ วันที่เราเรียนคลิปนี้วันไหน วันไหนคะ มาย้อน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  วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เขียนวันที่วันนี้นะคะ อ่ะ ได้วันที่แล้ว คำขึ้นต้น กราบเท้าคุณย่าที่เคารพอ่า เอาแบบอานนท์เลยเพราะว่าจะเขียนทุกนักเรียนร้อยกว่าคนเนี่ยป ห้าที่ครูสอนปีนี้จะต้องเขียนจดหมายถึงคุณย่ายุพินนะคะ กราบเท้าคุณย่าที่เคารพอ่า แล้วหนูก็เล่าว่าการเตรียมตัวสอบของหนูอ่ะข้อความที่เขียนก็คือหนูเขียนต่อจากตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีอ่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะหนูก็เริ่มเนื้อหาของหนูเลย เนื่องจากผมได้เรียนออนไลน์มาหลายเทอมอ่ะมาหลายมาเป็นตลอดหนึ่งเทอมนะคะทำให้ผมต้องเหนื่อยกับการเรียนมากนะคะต้องทำแบบฝึกหัดหลายอย่างและต้องบังคับจิตใจตัวเองให้นั่งเรียนอย่างมีความสุขแต่ผมก็ทำไม่ได้หรอกครับแต่ก็มีคนบังคับในนี้แต่สุดท้ายผมก็ส่งงานในนี้ขอให้คุณย่าอวยพรให้ผมสอบให้ได้ผ่านเกณฑ์และได้ขึ้นป หก ด้วยนะครับอ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นการขอพรคุณย่าให้คุณย่าอวยพรนะคะ ให้คุณย่ายุพินอวยพรนะคะลูกว่าจะได้ผ่านขึ้นป หก นะคะ ถ้าไม่ส่งก็คือไม่มีคะแนนให้จริงๆลูกแล้วจะได้รู้ว่าคนสวยใจร้ายมีอยู่จริงอ่า <laughs> แต่คุณครูมั่นใจว่าลูกป ห้า ของครูทุกคนส่งแน่นอนค่ะลูกส่งส่งนะคะ คำลงท้ายค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง บรรทัดนี้เลยคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงชื่อผู้เขียน ชื่อเราอ่ะไม่ต้องใส่เด็กชายหรือว่าเด็กหญิง ลงชื่อตัวเองนะคะชื่อผู้เขียนเจ้าของเป็นคนเขียนนะคะ เรียบร้อยเสร็จแล้ววิธีเตรียมตัวสอบของนักเรียนนะคะ ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากทีนี้แหละเขียนชื่อตัวเองเด็กชายเด็กหญิงอะไรบ้านเลขที่อะไรเลขรหัสรหัสไปรษณีย์นะคะชื่อที่อยู่ผู้รับ เอานี้เลยค่ะ คุณยุพินขู่ลีดีเลยค่ะ เอาที่อยู่นี้เลยนะจ๊ะ คุณครูก็จะรอรับจดหมายของหนูจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเออ ถ้าหนูเขียนถึงคุณย่าแล้วคุณย่าก็อยู่บ้านเดียวกันกับหนูจะให้หนูไปส่งไปรษณีย์ทำไมคะเออเอาชื่อครูเนี่ยแหละค่ะ เอาชื่อคุณย่ายุพินเนี่ยนะคะเป็น ผนึกซองจดหมายส่วนดวงตาไปรษณียกรไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะแล้วหนูก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเรื่องการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ